สวัสดีครับผมนาย Awan sukumanan นะครับ1ชทศ3เลขที่19นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการแปลงเลขฐาน2ให้เป็นเลขฐาน10นะครับ โดยการแปลงเลขฐาน2ให้เป็นเลขฐาน10นะครับทำได้โดย การทำการกระจายเลขฐาน2นะครับจากโจทย์ โดยกระจายตัวเลข จากซ้ายไปขวาแล้วนำเลข ฐาน2ที่กระจายแล้วในแต่ละหลัก มาคูณกับค่าประจำหลักในแต่ละหลักในแต่ละ ขออภัยครับในแต่ละตำแหน่งคือ2กำลัง n โดยเริ่ม นับค่าประจำหลัก จากด้านขวามือสุด เป็นตำแหน่งที่ n เท่ากับ0แล้วนำผลลัพธ์จากการคูณ ของแต่ละหลักมาบวกกัน ตัวอย่างนะครับแปลงค่า 1 1 1 1 1 0 1 1 0 ฐาน2ให้เป็นฐาน10นะครับ ขั้นตอนแรกคือนำเลขฐานที่ต้องการแปลงในหลักนั้นนะครับมาคูณ กับค่าประจำหลักของเลขฐานนะครับ ก็คือ1คูณ2กำลัง8บวก1คูณ2กำลัง7บวก1คูณ2กำลัง6บวก1คูณ2กำลังยกกำลัง5นะครับบวก1คูณ2กำลัง4บวก0คูณ2กำลัง3บวก1คูณ2กำลัง2บวก1คูณ2กำลัง1แล้วก็บวก0คูณ2กำลัง0นะครับ เราก็จะทำการคำนวณโดยการเอา2นะครับไปยกกำลัง8แล้วก็เอาไปคูณ1นะครับก็จะได้เป็น256นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น2ยกกำลัง7แล้วก็ไปคูณ1นะครับ ก็จะได้เป็น128นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น2ยกกำลัง6แล้วก็ไปคูณ1นะครับก็จะได้เป็น64นะครับ ตัวต่อไปก็คือ2ยกกำลัง5นะครับแล้วก็ไปคูณ1ก็จะได้เป็น32นะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับจะเป็น2เอาไปยกกำลัง4แล้วก็คูณ1นะครับก็จะได้เป็น16นะครับ ส่วนตัวที่เป็น0เนี่ยครับเราก็จะตัดไปเป็น0เลยนะครับเพราะผลมันก็จะ ออกมาเป็น0นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็น2ยกกำลัง2แล้วก็เอามาคูณกับ1ก็จะได้เป็น4นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น2ยกกำลัง1แล้วก็ไปคูณกับ1นะครับก็จะได้เป็น2นะครับ ตัวนี้เป็น0นะครับ โอเคแล้ว ต่อมานะครับให้นำผลที่ได้จากการคูณในแต่ละหลักนะครับมาบวกกันทั้งหมดนะครับ คือ2 256บวก128บวก64นะครับบวก32บวก16บวก0บวก4บวก2แล้วก็บวก0นะครับ คำตอบที่ได้มาก็จะเป็น502ฐาน10นะครับ ผมขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ